เราจะนุ่งตาได้เลย เราบนลงล็อกอยู่แล้วเราก็นั่งลงล็อกหมด
ลงล็อก
ไงอ่ะ
ลงไปเรื่อยเดี๋ยว
เราไปเลยการ์ดมัน เราไปเลยการ์ดมัน
เดี๋ยวกันดาว
เออ
เอ๊ะเซ็กซี่ มันเลยทำมันก็มันเซ็กซี่แล้วนะ มันยกก็ล่อลุยแต่ฝั่งนี้นะไม่เกี่ยวนะมันแอปนี้ไปมันไม่เกี่ยว
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า
แต่ตานู้นไม่ไว้เลยแหละ
เรา ถึงนู้นเราไปก่อนเดียว ถึงนู้นเราไปปั๊บเราจะไปได้ ตอนนี้แล้วนี่ตอนเรา
มีอะไรอยู่นี่
ครับ โอ้ยระวังระวัง
ระวังระวังระวังข้างหน้ามีเหล็กนะฮะ
ระวังระวัง
ระวังเหล็กนะระวังเหล็กนะ
เกาะไว้เกาะไว้เขี้ยวเขี้ยว
เดี๋ยวนี้
มาเนาะเราไปเรื่องนู้นเลยเนาะ นี่เราไปเรื่องนู้นเดี๋ยว รับจ้างย่างเดี๋ยว มีรับจ้างเดี๋ยว มีรับจ้างเดี๋ยวมัน แม็กนึง
เดินได้มีไฟเลยเนี่ย
เต้นไปตรงนี้เต้นไอ้โนเต้นไอ้ มดเนี่ยเต้น
ได้เลยครับ
เรานั่งกินกันอยู่บนหลังคารถกระบะบอกข้างหน้าเที่ยวอะ
อืม
ข้างหน้าน้ำวนนะ ไปช้าๆ ไปช้าๆ
เราล็อกไปเราโต๊ะหน่อยมาเรื่อยมาอย่างนี้หน่อย
พี่เจ้าแกะกระเป๋าพังๆเอาเชือกฟางมาเผื่อไว้ก่อน
ได้ได้
เดี๋ยว ไป
โอ้ย การ
แต่นะ
แล้วป้ายตายป้ายไม่ได้ไม่เองขึ้นได้เลยเนี่ย
ถ้าเราลึกๆกันนี่ไปไม่ไหวเลย มันไม่ได้
แม่เลยเครื่องมันเท่านี้ว่าลงไม่ทันนี้
ระวังตรงนี้มีพื้นสูง
อันว่า ตั้งแต่
แล้วไม่ใช่น้ำมูกหรอกไม่ถึงน้ำมูกเลยเป็นความพิอาชั่วโมงเลย
นั่นนี่เนี่ย เดี๋ยว ตัดลงเลยลงเลย ตัดแล้ว ตัดแล้วไม่อยาก
เกี่ยวอะไรก็
ระวังครับตรงนี้น้ำเชี่ยว
ตัวว่าเลย
ไม่รู้หรอ รู้
อืมไม่เหลือ
ตรงนี้เชี่ยวช้าๆช้าๆค่อยๆ
อ๋อช้าช้าช้า
ค่อยๆเกาะไว้นะ
เล็กไปนี่แหละวะนี่
มึงแล้ว
ช้าๆช้าๆเลย
ถ้าน้ำไม่ลึกเลยทีนี้ให้น้ำลึก
โอ้ระวังนะระวังนะ
ช้าๆช้าๆ ค่อยๆไป
เพื่อนเรามากันที่ไหน แรกที่นี่อยู่ได้วันเลยเป็นนุชในนามคนปัก แต่ก็ลาดที่มา แต่มาพบเรือไปที่บ้านเรา
ระวังระวังครับ เราจับ ไปเลยไปต่อไป
ตัวเก่า บอกนี่เราพ่ออยู่นี่
นี่ลองนั่งมาก่อนนึกชีวิตเนี่ยถ้าได้ไม่ตึงหมายทุกตัวไปติดกัน
เอาดูงานเลยมองกง
ฮะอยู่ไหนนะ
โอ้นี่
อ๋อถึงมากองแห่มาได้ไหม
ระวังระวัง
โอ้เราเนี่ยไปนะ ได้แหวนก็ได้เดี๋ยวใจ เออ
มี
ตรงนี้มี
เก้าอี้
ศาลา
บอกมาเร็ว
มีเก้าอี้
บอกตัวนี้เร็วแค่ยังมั้ง ได้ ที่มันดูรับเร็ว
เก้าอี้
เดี๋ยวเรามากัน นี่ลองการก้าวมันซึ่งเนี่ยนะแต่การแกคนที่นี่กันเด็ดนี่
ทำเต็มแล้วเดี๋ยวทุกคนได้เดี๋ยวทุกคนได้
ลองมันนำยืดยังนะ
โอ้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 ระวังจอม
เดี๋ยว ไปเลยมาทางนี้หน้าร้านนะ
จอมระวังจอมระวัง
ทำไม
เนี่ยปล่อยให้เกี่ยวออกมาไปเรื่อยมาเรื่อยทั้งเรื่อยไปนะปล่อยไปเรื่อย
ดูตัวมัว ดูตัวมัว
ระวังลองกัน
เลยเรื่อย
โอ้โอ้โอ้ไม่ไหวไม่ไหวพักก่อนพักก่อน ไม่ไหวพักก่อน พักแป๊บนึง
ได้นะโอเคเดี๋ยวที่ถึงบ้านแล้วเดี๋ยว ถ้าว่ายังไงไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยว
ให้ไง เอาก้มมาแล้วครับก้ม ได้แล้วครับได้ เอาเชือกดึงดีครับผมจะเรือไว้ให้ เอาดึงได้ครับเอาช่วย เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
คนเดียวไม่ไหว
เดี๋ยว
นี่พอเรือไปได้ไหม จะบอกไปเลยพี่
ไปกันเนาะ
ขึ้นไปเลยกันเลย
ขึ้นไปแล้ว
เรา
ไม่ได้